เสียนัดมายังครับเสียนัด ครูเจิดมานี่แป๊บนึงครับครูเจิด ใส่นวมขึ้นมานะครับ อิฟไวดำกับยิ้มสยาม ตามด้วยสกุลศึก นกแก้วนะครับ
ยังถอยทีถอยอาศัยกันอยู่ครับ สูงสูงยาวๆเฮอริเคน โจ
รถ เก๋งสี่เจ็ดหกสี่ขอไข่สี่เจ็ดหกสี่ขยับรถให้หน่อยครับป๋าดิเรกจะกลับบ้านครับ สี่เจ็ดหกสี่
เตะเกี่ยวล่างเอาไว้ เฮอริเคน โจเซฟนี่ ยังนิ่งๆอยู่ครับ ยกที่สองแล้วครับ แต่โอ้ยยาวๆสลับแทงได้เข่าซ้ายเมื่อกี้ ยุ้งข้าวเลยครับ สูงอีกนิดนี่ลิ้นปีสาวหมัดหนึ่งสองสามโจเซฟต้องบล็อกให้อยู่นะครับ
อ่า อ่าต้อง
พอบล็อกไม่อยู่กับแม่พระคุณเอ๋ย
เสียบแล้ว
เข่าแหลมๆเกี่ยวล่างเอาไว้โจเซฟ โอ้ทุบลำตัวไปแล้วครับตุ๊บหนึ่ง เฮอริเคน โอ้ย ต่อยได้สุดบัดศอก วันนี้อาวุธมาสารพัดแล้วครับ โอ้ยยาวๆยกขึ้นมาในกะยัดหน้าเลยครับ โอ้ย ศอกนี้ครับ เช็คบิลไปเลย เฮอริเคนปอมงคลอิน อ่า